โรงเรียนอำนวยวิทย์ค่ะ ตามมาด้วยวงโยธวาทิตของโรงเรียนอำนวยวิทย์ตอนนี้กำลังนะบรรเลงมาอยู่
โอ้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 ดูคทากรของเราซะก่อนไม้หนึ่งเนี่ย
เออ
โอ้
ไม้หนึ่งเนี่ยเรียกว่าเชิดไม่เกรงใจใครนะครับ
เป็นไงล่ะ
คทากร
เลิศไหม
โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้เอาซอยเท้าพร้อมกันขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย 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 ซ้ายขวาซ้าย
โอ้โห
ซ้ายขวาซ้าย
ที่สุด เออ
ปรากฏเวทีพัง
พัง
กัน
ไม่พังเวทีโค้งแข็งแรงพี่น้องโด
ได้อยู่ แข็งแรง โอ้พี่นกแม่มายืนบนเวทีโค้กพี่นกยังไม่ได้ทานโค้กเลยอ่ะ
จริงไหมคะพี่นก
มีไหม
ได้เลยหนูมีให้ประมาณหนึ่งลิตร
หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรกับหนึ่งลังพี่นกอยากจะทานเลย
ขอสามลังได้ไหม
โอ้ได้เลยจัดให้นะคะ
อุ้ยเดี๋ยวจะมี
ยอดมาก
เดี๋ยวเขาจะมีแจกของด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวมีแจกของด้วยนะคะ
เตรียมหน้าเวทีเตรียมเลยนะคะเดี๋ยวจะมีแจกของนะคะ
เดี๋ยวพี่นกกับคุณแพรแจกของด้วยกันนะ
โอ้ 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 มีซองกันน้ำใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะ
อ่า
ดีงามมาก
กันน้ำมีแว่นตากันน้ำแล้วก็มีอะไรอีกคะ
มีซองกันน้ำ
มีแว่นตา
กระบอก
กระบอก
กระบอกด้วย
แล้วโค้กมีการแจกซองกันรักไหมครับ
ค่ะ
ไม่กันค่ะเพราะย่าอยากโดนรัก ยังไงดีคุณแพรว
โอ้ย
คล้องจองไหมได้กับครูศิลปะแล้วคล้องจองไว้ก่อนนี้
อาจจะได้ ได้อยู่
ตอนนี้ ระหว่างที่เราคุยกันโรงเรียนเทศบาลวัดทรงธรรมนะครับมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยเจอลูกศิษย์อีกแล้ว
ลูกศิษย์ครูแพรวอีกแล้วเหรอคะ
ลูกศิษย์ครูแพรบอกมือหน่อยค่ะ ฉันตีกลองอยู่
พี่กองอยู่เหรอคะโอ้ โอ้
โอ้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 เฮงปะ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 
นี่นะคะ แป้งแป้งสงกรานต์พอทนนะคะแป้งทำขนมพอก่อนนะ มันล้างยากพี่นก
โอ้ ดีงามมาก ต่อไปนะครับเป็นขบวนจากโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า ตอนนี้มาแล้วนะครับขบวนนำโดย ขวัญใจช่างภาพประจำการประกวดของเรานะครับเอาโบกไม้โบกมือกันหน่อย สุดจัดมากนะครับ
สวยหล่อนะคะสมกับที่ได้รับตำแหน่งเลยนะคะ
ตั้งใจ เหมาะสมกับตำแหน่งไหมครับ
ใช่
เหมาะสมมาก
คุณครูนั่งเล็งตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่
คือ ใช่
คุณแพรบอกเล็ง
ขวัญใจช่างภาพประจำการประกวดเลยนะครับ
นี่
ทั้งฝ่ายหนุ่มและฝ่ายสาวเลยนะครับ
สมกับตำแหน่งจริงๆ
ใช่ค่ะ
หลบขบวนนิดนึงนะจ๊ะ
และตอนนี้ขยับหน่อยเพราะขบวนจะมาจากซ้ายมือนะครับขบวนปิดท้ายมาจากซ้ายมือขบวนจากเทศบาลเมืองพระประแดงขบวนสงกรานต์พระประแดงขอเสียงหน่อย ขบวนนี้นะครับนำโดย นางสงกรานต์พระประแดงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอ้โหหลบนิดนึงจ้าหลบเขานิดนึงนะคะหลบขบวนหน่อยนะคะ
ใช่ครับ
สวยงามมากนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวหลังจากนะคะจบ ขบวนแห่นะคะสงกรานต์พระประแดงแล้วอย่าเพิ่งไปไหนจ้าเพราะเดี๋ยววันนี้ค่ะจากทางนะคะบริษัทไทยลัคกี้คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเดี๋ยวมีของรางวัลมาแจกให้สำหรับทุกท่านที่อยู่ณตรงนี้เลย แต่ตอนนี้ระวังนะคะหางแถวนะจ๊ะ ท้ายรถนะโอ้สวยงามมากอ่ะ
นี่เป็นไฮไลท์สุดท้ายเลยนะคะของสงกรานต์พระประแดง นี่คือ
และ ถือร่มให้นางสงกรานต์โดยหนุ่มลอยชายพระประแดง
สวยหล่อมากเลยนะคะ
ชมผมทำไมอะครับ ยินดีด้วยนะครับและตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นขบวนสงกรานต์ในช่วงสงกรานต์พระประแดงนะครับ
แชร์ภาพรัวๆเลยนะคะ
หนุ่มลอยชายและนางสงกรานต์พระประแดง วันนี้เนี่ยได้เห็นหนุ่มลอยชายและนางสงกรานต์พระประแดงตัวจริงๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นไงสวยไหมครับ
ที่สุดสวยมาก
นางสงกรานต์ของเราชื่อว่าน้องพิงกี้ที่ปั้นเองดีดีคอนอายุสิบแปดปี
โอ้โห
หนุ่มลอยชายได้แก่นายอนบกิติกุลนะครับไม่ใช่ละนายกฤษ
ชื่อเหมือนพี่นพเลยอ่ะ
น้องกฤษอธิปัตย์นะครับอยู่ในชุดแดงนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ใช้ได้ไหม
ได้ค่ะ